ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Charge Up Cars วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด Volkswagen Amarok ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบรถกระบะเข้ากับความพรีเมียมในแบบยุโรปได้อย่างลงตัว ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับดีไซน์ภายนอก ขุมพลังสมรรถนะภายในห้องโดยสารและราคาคาดการณ์ของรถรุ่นนี้กันแบบละเอียด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่หมดทั้งคันโดยใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Ford Ranger แต่ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ วี ดับเบิลยู ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์แนวนอน พร้อมโลโก้ วี ดับเบิลยู ที่เป็นเอกลักษณ์โคมไฟหน้าแบบแมทริกเลดที่เฉียบคมพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ทรง C-shape ที่เพิ่มความล้ำสมัยกันชนหน้ามีสไตล์แข็งแกร่งพร้อมไฟตัดหมอกและแผ่นกันกระแทกเสริมความดุดัน มองด้านข้างตัวถังดูบึกบึนด้วยเส้นสายเฉียบคม ซุ้มล้อทรงเหลี่ยมรองรับล้ออัลลอยขนาดสูงสุด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย พร้อมราวหลังคาบันไดข้าง และบังโคลนที่เสริมความพร้อมลุย ฐานล้อยาวขึ้นทำให้รถดูมั่นคงมากขึ้น ส่วนท้ายรถฝาท้ายมีคำว่า Amarok ปั๊มนูนเด่นชัดไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกระบะที่กว้างและลึกขึ้นรองรับการใช้งานได้อย่างเต็มที่ ขุมพลังใต้ฝากระโปรงมีให้เลือกหลากหลายตามภูมิภาคที่จำหน่าย โดยรุ่นยอดนิยมคือเครื่องยนต์ดีเซล วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบ แรงม้าและแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ให้ความลื่นไหลและตอบสนองดีเยี่ยม พร้อมความสามารถในการลากจูงสูงสุด สามจุดห้า ตันยังมีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้เลือกในบางตลาด และอาจมีรุ่นเบนซินเทอร์โบเปิดตัวตามมาในภายหลัง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ สี่ Motion ของ Volkswagen ถูกปรับปรุงใหม่มาพร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย เช่น Normal Eco Sport Slippery และ Off-road ระบบช่วงล่างถูกเซตมาให้ขับนุ่มนวลแม้บนทางขรุขระ และรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและการผจญภัยนอกถนน มีฟีเจอร์ช่วยลุยอย่าง Hill Descent Control ระบบบล็อกเฟืองท้ายและความสูงจากพื้นรถที่เพิ่มขึ้น ภายในห้องโดยสาร Amarok สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด คอนโซลหน้าออกแบบเรียบหรูมีจอสัมผัสแนวตั้งขนาดสูงสุด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางและกล้องมองรอบคันส่วนหน้าปัดเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน พร้อมวัสดุซอฟต์ทัชทั่วห้องโดยสาร และเบาะหนังแท้ในรุ่นบนพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ผู้โดยสารด้านหลังก็สบายยิ่งขึ้นด้วยพื้นที่วางขาที่มากขึ้น พนักพิงหลังตั้งตรงขึ้นพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี ช่องแอร์หลังและที่เก็บของที่ใช้งานได้จริง ทำให้ Amarok เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและงานหนัก ด้านความปลอดภัย Amarok สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง กล้องมองจุดบอด ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ในเรื่องของราคา Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ราว สี่หมื่น ดอลลาร์ สำหรับรุ่นเริ่มต้นแบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และอาจพุ่งไปถึงกว่า สองจุดสาม ล้านบาท หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ สำหรับรุ่นท็อปอย่าง Panamericana หรือ Aventura ที่มาพร้อมฟีเจอร์แบบจัดเต็ม หากคุณกำลังมองหารถกระบะขนาดกลางที่มีทั้งความแกร่ง เทคโนโลยีล้ำและความสบายแบบรถ เอส ยู วี Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับกระบะรุ่นนี้ในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Charge Up Car และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดล้ำจากเราทุกสัปดาห์